ถ้าเราอยากเป็นผู้ชายที่ดูดีมีเสน่ห์หรือเอาง่ายๆคือเสือเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอกของเราแล้วด้วยการที่เราเป็นผู้ชายเรามีสิ่งที่เรียกว่าขนและแม้ว่าขนในบางบริเวณเราไม่รู้ว่ามันจะมีไว้ทำไมเนี่ยแต่มันก็เช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณควรที่จะเก็บไว้คือทุกๆอย่างมันมีเหตุผลเช่นเดียวกับขนที่มันก็มีสาเหตุที่มันขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาช่วยคุณจากความเจ็บปวดในอนาคตเพราะวันนี้ผมจะมาบอกห้าบริเวณที่คุณไม่ควรที่จะโกนขน ก่อนที่จะไปดูกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะดูดีอยากจะพัฒนาตัวเองและไม่รู้จะเริ่มยังไงและยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe หรือว่า เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมนะครับเลื่อนลงไปกดปุ่ม subscribe ช่องผมหน่อยแล้วกันนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดรูประฆังที่อยู่ข้างกันด้วยเพราะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดโอเคบริเวณแรกเลยคิ้วคิ้วเนี่ยมันเป็นบริเวณแรกๆเลยที่คุณไม่ควรที่จะใช้มีดโกนด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเหตุผลแรกเลยก็คือการที่คุณโกนขนบริเวณนั้นเนี่ยแน่นอนมีดโกนเนี่ยมันก็จะใกล้กับตาของคุณอย่างมากแล้วคุณคงไม่อยากที่จะเสียตาไปแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่ในการโกนเนี่ยการที่คุณจะต้องยืนส่องกระจกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะที่คุณจะโกนแล้วก็เป๊ะมากๆคือต่อให้คุณไม่ได้แบบเฮ้ยได้รับบาดแผลอะไรก็ตามการที่คุณยืนส่องกระจกเนี่ยมันก็ยากแล้วที่จะควบคุมใบมีดของคุณแล้วปุ้มรู้ตัวอีกทีคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีคิ้วเหตุผลที่สองแม้ว่าความเชื่อที่ว่าเฮ้ยยิ่งโกนมันยิ่งขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โกหกมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงเนี่ยอย่างไรก็ตามการที่คุณโกนขนบริเวณใดบริเวณหนึ่งไปเนี่ยคือเอาให้คุณเห็นภาพง่ายสมมุติว่า บริเวณโคนเนี่ยมันจะมีความหนาอยู่ที่สามเซนแล้วยอดสุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า แล้วคุณโกนไปเนี่ยส่วนที่จะเหลือก็ประมาณสองเซนนั่นหมายความว่าคุณก็จะเห็นได้มากขึ้นนั่นหมายความว่ามันก็จะดูหนาขึ้นและถ้าเกิดว่ามันมีบริเวณไหนบริเวณหนึ่งที่คุณไม่ควรที่จะให้มันหนาเลยเนี่ยมันคือคิ้วของคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงกลางคิ้วของคุณคือคุณอาจจะไม่เชื่อหลายๆคนที่ไม่เคยดูแลตัวเองมาก่อนเลยแค่คุณจัดการกับคิ้วของคุณเนี่ยสมมุติว่าคุณไม่เคยแบบเฮ้ยดึงขนบริเวณตรงนี้ออกมาก่อนเลยไม่เคยจะกำจัดไม่เคยจะทำอะไรกับมันเลยเนี่ยแล้วคุณทำเนี่ย คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทันทีถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำให้คุณหาแหนบดีๆแล้วก็ ค่อยๆคีบมันออกค่อยๆดึงมันออกบริเวณตรงกลางส่วนบริเวณข้างๆเนี่ยผมแนะนำคุณสามารถที่จะใช้มีดโกนแบบมีดโกนที่มันเป็นเหมือนกับมีดพับเวลาที่ช่างตัดผมเขากัน ไล่ผมของคุณอ่ะแบบนั้นแหละเหลือง่ายๆไปถามพี่ไปถามน้องไปถามแฟนไปถามแม่ของคุณบอกเฮ้ยช่วยกันคิ้วให้หน่อยหรือง่ายกว่านั้นคือเดินเข้าไปร้านแล้วก็ให้เขาทำเออแล้วผมลืมบอกไปสินค้าทุกๆอย่างที่ผมพูดไปในคลิปเนี่ยหรือว่าผมแนะนำหรือผมใช้เนี่ยจะอยู่ใน description นะครับถ้าเกิดว่าคุณแบบเฮ้ยสนใจแบบเอ่อ แหนบที่ผมใช้หรือว่าใบมีดโกนที่ผมใช้กันคิ้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ลองกดไปดูใน description ก็ได้นะครับอันไหนที่ผมสามารถหาได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้บริเวณที่สองที่คุณไม่ควรโกนก้นของคุณ คือก้นในที่นี้เนี่ยผมหมายถึง ทุกๆอย่างนะผมหมายถึงรวม ทั้งหมดเลยนะคือผมเข้าใจทุกคนดีสำหรับใครที่มีขนบริเวณก้นมากๆหรือหนาหน่อยเนี่ยแล้วคุณได้ลองโกนดูเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่รู้สึกสบายมันจะไปรู้สึกเฮ้ยมันเนียนมันนุ่มมันรู้สึกแบบเหมือนก้นเด็กอะนึกออกใช่ไหมผมก็เคยทำผิดพลาดเหมือนกันเพราะอะไรพอหลังจากที่ผมโกนเนี่ยผมรู้สึกสบายผมรู้สึกนุ่มผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันเบาว่ะแต่พอผ่านไปมาสักครึ่งวันหรือประมาณหนึ่งวันเนี่ยแล้วขนมันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยผมยังจำได้อยู่เลยวันนั้นทันทีที่ผมใส่บ็อกเซอร์เนี่ยผมรู้สึกเอ๊ะ มันมีบางอย่างที่มันไม่ใช่มันมีแบบเฮ้ยอะไรวะมันมันไม่ใช่ว่ะแต่นั้นมันยังไม่ใช่ของจริงเพราะของจริงคือทันทีที่ผมได้ลองนั่งมันเหมือนโอ้ใครซื้อทุเรียนมาวะเพราะมันเหมือนกับเข็มเนี่ยได้ทิ่มแทงตูดของคุณแล้วคุณคิดว่ามันยังสนุกอยู่ไหมล่ะและนอกจากนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะที่คุณจะโกนที่คุณจะหันหลังที่คุณจะนั่งยองๆเพื่อที่จะโกนขนบริเวณนั้นของคุณแล้วยิ่งบริเวณตรง ผมไม่รู้จะใช้คำว่า รู้อะ นั่นแหละ มันมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดนะเพราะมันช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะขับถ่ายได้ง่ายขึ้นมันช่วยให้คุณลดความสากทั้งสากแล้วก็สากแดดแถมมันยังช่วยให้คุณเนี่ยเดินได้อย่างปกติด้วยเพราะเชื่อเถอะการที่คุณโกนขนบริเวณนั้นไปเนี่ยหลังจากที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยหรือว่าหลังจากที่คุณใช้ชีวิตได้ประมาณครึ่งวันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากๆสำหรับคุณเพราะฉะนั้นเชื่อเถอะอย่าไปโกนมันเลยข้อที่สามขน หมออ้อยของคุณกูทำคลิปอะไรของกูวันนี้ คือบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะส่วนตัวแล้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแหละจริงๆ แต่จากประสบการณ์ของผมและจากการที่ผมวิเคราะห์เนี่ยผมอยากจะแนะนำให้คุณถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ตัดสินใจเนี่ยอย่าโกนจะดีกว่าสิ่งที่ผมแนะนำคือการที่คุณจะเล็มมันคือผมรู้ดีผู้ชายบางคนหรือผู้หญิงส่วนใหญ่เขาชอบโกนขนบริเวณนั้นแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าขั้นตอนการงอกใหม่ของขนแล้วก็ขั้นตอนการแบบ ระหว่างการที่มันจะงอกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่คุ้มอะมันเป็นอะไรที่ทรมานเพราะคุณรู้ดีหนึ่งอาการที่คุณจะเจอเลยก็คือการคันแล้วเวลาที่เราคันเนี่ยเราก็จะเกาซึ่งถ้าเกิดมันเป็นบริเวณแขนบริเวณหลังบริเวณหน้าอกหรือบริเวณฝ่ามือเนี่ยมันก็ยังพอที่จะเข้าใจได้แต่มันเป็นบริเวณนั้นที่คุณจะต้องเกาอ่ะแล้วคุณลองคิดดูสมมติว่าคุณกำลังเดินไปจีบสาวที่คุณชอบอยู่แล้วทันใดนั้นความรู้สึกจี๊ดขึ้นมามันก็ขึ้นมาสู่สมองคุณแล้วคุณก็จะต้องนั่งบิดคุณก็จะต้องถูไปถูมาว่าแบบเฮ้ยกูจะทำยังไงมันหายคันดีวะกูต้องล้วงมือไปยังไงให้เขาไม่รู้วะซึ่งไม่ว่าคุณจะทำยังไงมันแปลกและนั่นแหละโอกาสของคุณก็จะหมดไปทันทีเออแล้วพูดถึงการเล็มคำแนะนำที่จะช่วยชีวิตคุณได้มากที่สุดในคลิปนี้เลยก็คืออย่าใช้ไอ้เครื่องแบบนี้ กับบริเวณลังของคุณ คุณสามารถที่จะใช้บริเวณอื่นได้ แต่บริเวณตรงลังตรงที่มันห้อยตรงถุงของคุณเนี่ยอย่าใช้ไอ้นี่เด็ดขาด เพราะเครื่องแบบนี้แม้ว่ามันจะดีกับทุกๆส่วน แต่กับบริเวณเนี้ยมันจะกินผิวหนังของคุณ คือคุณลองคิดดูเหมือนที่คุณรูดซิปแล้วติดเพราะฉะนั้นเชื่อผม อย่าเชื่อตัวเอง อย่าเชื่อเฮ้ยกูเซียนกูทำได้ เชื่อผม และไม่ต้องพูดถึงแรงกระทบเวลาที่คุณทำอะไรแบบนั้น คือแน่นอนความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายมันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นทำอะไรที่มันเป็นมิตรต่อทั้งคู่ บริเวณที่สี่ ขนหน้าแข้ง คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำอาชีพที่มันจำเป็นต้องโกน อย่างเช่นแบบเฮ้ยนักกล้ามคุณต้องประกวด นักกีฬาว่ายน้ำนักวิ่ง นักปั่นจักรยาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจำเป็นต้องโกนขนบริเวณขนหน้าแข้งของคุณเนี่ย อันนั้นพอเข้าใจได้ แต่สำหรับคนทั่วๆไปอย่างเราที่ทำอาชีพอื่นๆ ที่ไม่จำเป็นต้องโกนเนี่ย ผมแนะนำให้คุณอย่าไปโกน เพราะหนึ่งนะ การที่คุณโกนขนบริเวณนั้นไปเนี่ยสำหรับผู้หญิงแล้ว หรือว่าสำหรับคนอื่นที่มองเข้ามาเนี่ย มันทำให้คุณดูมีความแมนน้อยลง มันทำให้คุณมีความเป็นสาวมากขึ้น ส่วนสำหรับใครที่ขนหน้าแข้งเยอะแบบผมและชอบใส่กางเกงขาสั้น หรืออยากที่จะโชว์บ้างเวลาไปแบบเฮ้ยทะเลหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่อยากให้มันดูรกไม่อยากให้มันดูเหมือนลิงเนี่ย อย่างที่ผมบอกไป อย่างที่ผม อย่างที่ผมบอกไป อย่างที่ผมบอกไปเครื่องแบบนี้เนี่ยหาซื้อไว้ที่มันดีๆนะ ต้องหาซื้อตัวดีๆนะไม่ใช่หาซื้อแบบอะไรก็ได้ บริเวณที่ห้าขนจักแร้ของคุณ คือเช่นเดียวกับก้นของคุณ ขนจักแร้ของคุณเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบริเวณเลยที่เวลาที่คุณโกนไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ขยันโกนทุกวันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยาวเร็วมากๆ แล้วเวลาที่มันยาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญ และมันเป็นอะไรที่คัน และมันเป็นอะไรที่แบบ ระคายเคืองมากๆยังไม่รวมถึงเวลาที่คุณทาโรลออนหรือฉีดสเปรย์อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เนี่ย แล้วคุณลองคิดดูเวลาที่คุณโกนใหม่ๆแล้วคุณฉีด พวกแบบนี้หรือทาพวกแบบนี้เนี่ยมันจะแสบมากๆแล้วคุณจะแสบแบบนั้นไปตลอดทั้งวัน แล้วกิจวัตรประจำวันง่ายๆที่คุณเคยทำได้อย่างแบบเฮ้ยยกแขนจับมือยกของเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ทรมานมากๆสำหรับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่จำเป็นเนี่ยอย่าไปโกนมัน แล้วอย่างที่ผมบอกไปสินค้าทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับในคลิปนี้ หรือว่าเป็นสินค้าที่ผมใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วยหาแล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ดูแล้วเป็นประโยชน์ หรือคุณมีบริเวณไหนที่คุณอยากที่จะแนะนำให้คนอื่นอย่าโกนอีกจากประสบการณ์ของคุณเนี่ยก็คอมเมนต์บอกคนอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Bye.